Argo ERP คืออะไร มีโมดูลอะไรบ้าง Argo ERP คือโปรแกรม ERP ที่ช่วยบริหารจัดการทรัพยากรในองค์กร และเชื่อมโยงข้อมูลทุกอย่างเข้าด้วยกันอย่างไร้รอยต่อ แบ่งออกเป็น 3 โมดูลได้แก่ Core Module โมดูลหลักพื้นฐานสำหรับทุกธุรกิจ Extra Module โมดูลเสริมสำหรับการใช้งานเพิ่มเติม Manufacturing Module โมดูลด้านการผลิต ซึ่ง Core Module เนี่ย เราสามารถแบ่งเป็นโมดูลย่อยได้อีกดังนี้ 1. Purchasing Module โมดูลการจัดซื้อ 2. Sale Module โมดูลจัดการงานขาย 3. Inventory Module โมดูลจัดการคลังสินค้า 4. Accounting Module โมดูลจัดการงานบัญชี 5. Production Module โมดูลจัดการวางแผนการผลิต 6. Quality Module โมดูลจัดการควบคุมคุณภาพ QC Extra Module แบ่งเป็นโมดูลย่อยได้ดังนี้ 1. Budget Module โมดูลจัดการงบประมาณ 2. Project Module โมดูลจัดการงานโครงการ 3. RMA และ FAE Module โมดูลรับประกันงานสินค้า และสุดท้าย Manufacturing Module สามารถแบ่งได้ 3 โมดูลย่อยดังนี้ 1. Shop Floor Module โมดูลจัดการกระบวนการผลิต 2. Equipment Module โมดูลจัดการอุปกรณ์การผลิต 3. Statistical Module โมดูลวิเคราะห์ทางสถิติหรือ SPC สำหรับท่านไหนที่สนใจระบบวันนี้เราให้คำปรึกษาฟรีและก็demo ฟรีด้วยนะคะ ติดต่อมาได้เลย